อีกหนึ่งมหรสพเก่าแก่นะคะ นอกเหนือจากโขนแล้วนะคะ ก็มีนี่ค่ะหนังประโมไทยอีสานค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ หนังประโมไทยอีสานหรือว่าหนังบักตื้อชาวกาฬสินธุ์นะคะ มหรสพเก่าแก่ที่อยู่คู่ชาวอีสานมาตั้งแต่บรรพบุรุษ นับวันค่ะยิ่งจะถูกเลือนหายไป เพราะว่าขาดการรับช่วงต่อนะคะ ปัจจุบันค่ะหวังเพียงได้นำเสนอให้คนรุ่นใหม่ได้ทราบว่านี่คือมรดกตั้งแต่อดีตของอีสานที่รอการสืบสานค่ะ โดยมีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นำกลับมาต่อยอดอีกครั้ง ติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
เอาไผดีเนาะเนาะเนาะเอาแมบดอกเว้ยเพื่อนคู่หูกันนี่ แม่เอ้ยแม่
โห
อยู่ไสเดียวเนี่ย
กูก็อยู่หนังห่านหนังทุ่มนี่นะมักเธอ
บักป่องบักแก้ว
เออออกมาหาเฮาได้เฮ้ยเฮามีเรื่องสิปรึกษาหารือเฮ้ย
ตัวละครคู่หูคู่หนังตะลุงหรือหนังประโมไทยที่อีสาน ที่คุ้นหูกันมานาน ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ทั้งสำเนียงพูดและตัวละคร จนคนอีสานเรียกกันชินปากว่า หนังบักป่องบักแก้ว แทนหนังประโมไทยนั่นเอง หนังประโมไทยจะนิยมแสดงเรื่องรามเกียรติ์เหมือนกับหนังตะลุง โดยอาจจะหยิบยกมาเล่นบางบทบางตอน มีบางคณะได้นำวรรณกรรมหรือนิทานพื้นบ้านอีสานมาทำการแสดงด้วย ตัวหนังประโมไทยจะมีลักษณะเป็นตัวละครรูปลอยตัวที่มีฉลุลวดลายลงบนหนัง ซึ่งนิยมใช้หนังลูกวัวหรือลูกควาย ที่บางและโปร่งแสง ขนาดความสูงของตัวหนังประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุต มีการเจาะรูร้อยเชือกที่มีข้อมือและข้อศอก แล้วใช้เชือกร้อยผูกไว้ที่มือของตัวหนัง ผูกเข้ากับไม้เล็กๆ เพื่อให้แขนและข้อมือขยับเคลื่อนไหวไปมาได้ ตัวตลกมักจะทำให้แขนเคลื่อนไหวได้ทั้งสองข้าง ส่วนปากก็ใช้เชือกผูกไว้ที่คาง ให้สามารถชักขยับขึ้นลงได้เหมือนกำลังพูด ตัวหนังทุกตัวจะมีไม้ยาววางพาดตัวหนังเป็นแกนกลางสำหรับพยุงตัวหนัง เป็นที่จับและใช้เสียบปักกับต้นกล้วยขณะทำการแสดง หนังประโมไทยคณะเพชรศรีนวล บ้านโจด ตำบลเจ้าท่า อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ถือเป็นคณะหนังประโมไทยที่อยู่คู่ชาวอีสานนับหนึ่งร้อยปี ปัจจุบันเป็นรุ่นลูกและลูกเขยมาสร้างสรรค์ต่อ จากนั้นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มีการเปิดนิทรรศการวันอนุรักษ์มรดกไทย ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงนำหนังประโมไทยศิลปะการแสดงที่กำลังเลือนหายของคณะเพชรศรีนวลออกมาปลุกเพื่อทำการแสดงอีกครั้ง และเตรียมนำมาต่อยอดทั้งผลงานด้านการวิจัย และการเรียนรู้ศิลปะท้องถิ่นอีสาน เพื่อพัฒนาต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์
การแสดงหนังประโมไทยเนี่ยมันเป็นการแสดงคล้ายคลึงกับหนังตะลุงทางภาคอีสานมาก ต่างกันตรงดนตรี ต่างกันตรงสำเนียงการพูด วิธีการพูดตัวหนังก็มีความแตกต่างกันบ้าง นะครับ เล็กน้อยนะครับ แต่แต่เท่าที่สังเกตดูว่าหนังของประโมทายเนี่ยมันจะเป็นการยืนแล้วก็เชิด และใช้คนเชิดเนี่ยหลายคน ซึ่งต่างจากหนังตะลุงทางอีสานทางทางภาคใต้เนี่ยคนคนเดียวดำเนินการทุกเรื่องทั้งหมดแหละนะครับ แล้วก็จะมีชุดของดนตรีประกอบต่างหาก ซึ่งโดยภาพรวมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกัน ทำอย่างไรถึงจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาสืบสานในส่วนของศิลปะการแสดงในส่วนของหนังประโมทาย เพื่อให้ศิลปะตัวนี้ได้สามารถสืบทอดต่อต่อลูกต่อหลานไปในอนาคต ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับของศิลปะของอีสานที่เราซึ่งเราจะต้องคงรักษามันไว้ครับผม
หลายปีที่การแสดงถูกพักลง ทั้งตัวหนังที่มีการเสื่อมสภาพ ดูได้จากหีบบรรจุตัวละครที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ในวันนี้ได้กลับมามีสีสันอีกครั้ง ด้วยผู้เชิดตัวละครและผู้พากย์ในคนเดียวกัน ทั้งคณะต้องมีทีมงานมากกว่า สิบห้า ชีวิต อายุรวมกันได้นับพันปี หลังจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้ให้โอกาสมาแสดง ก็ทำให้ทั้งคณะกลับมามีรายได้อีกครั้ง
พวกผมนี่ในฐานะเป็นลูกเป็นหลานสืบทอดมาก็เลย จะลงไว้อยู่แล้วทีนี้พอท่านมาก็ก็ก็เขินอยู่บ้างนะกลัวไม่เหมาะกลัวไม่ไม่ประทับใจกลัวไม่ ไม่ดีพอ พอดีไปก็ได้รับได้เห็นการต้อนรับจากท่านครูอาจารย์ ท่านอาจารย์มาจากมหาลัยกาฬสินธุ์เป็นอย่างนี้กำลังใจก็มาทีนี้ก็อยากอยากจะไปร่วมอยากไปแสดง
ก็เลยมี ดีความดีใจที่คณะหนังประโมไทยได้มีโอกาสไปแสดงที่มหาวิทยาลัย มีผู้หลักผู้ใหญ่ ถึง
ไม่ใช่ว่าผู้ว่า
ผู้ว่าราชการ มานั่งดูมาให้มาให้กำลังใจของคณะผม ดีใจมากที่สุดเลยครับ
ต้องเสียงสิวะ
นี่ละ
สัมมนาคา
เออ
นาลีเอ้ยนาลี สีสวัสดิ์ นางกษัตริย์เนียงน้อยนวลละหง
ถึงแล้วเสียงนี้ละ
สถิตยังกลางมาปราสาททรงนางอนงเลงอาวรหลอนใจ ตั้งแต่ผัวดิฉัน
เสียงระนาดเอกผสมกับเสียงขับร้อง ด้วยบทกลอนประกอบท่วงท่าของตัวละคร ได้ถูกนำมาเผยแพร่อีกครั้ง โดยหวังเพียงว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในรูปแบบอีสาน หากไม่มีคนสืบทอดต่อไป ก็ขอให้การแสดงเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่า ในอดีตมีมหรสพประเภทนี้อยู่คู่ชาวอีสานมานาน และนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานอย่างแท้จริง ออนจิราว่องรัตนไพศาล เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงาน
ดีมากเลยนะคะ ก็อยากให้มีการสืบสานต่อไปนะคะ เพราะว่าเป็นมหรสพที่อยู่เคียงคู่ชาวอีสานมาอย่างยาวนานมากๆนะคะ
ค่ะ
ถือว่าดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจากนี้ไปก็คงน่าจะได้รับชมการแสดงหนังประโมไทยนะคะ หรือว่าหนังบักตื้อนะคะของกาฬสินธุ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ